Buffalo soldier.
สวัสดีค่ะ พบกับหนูอิ๋วสวนีสอนสุระอีกเช่นเคย ในรายการ Asia Morning รายการสารคดีท่องเที่ยวสไตล์วาไรตี้ที่ให้ทั้งความรู้ความสนุกสนานและความบันเทิงสำหรับสัปดาห์นี้ทางรายการจะพาไปชมบรรยากาศงาน ปีท่องเที่ยววิถีไทย 2558 ที่สวนลุมพินี ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้จัดงานนี้ขึ้น เมื่อกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ โดยจำลองแหล่งท่องเที่ยวของทั่วทุกๆภาคในประเทศไทยมาไว้ที่นี่ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า บรรยากาศจะสนุกแค่ไหน ถ้าอย่างนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
ผ่านพ้นไปแล้วกับงานปีท่องเที่ยววิถีไทย 2558 ซึ่งจัดขึ้นอย่างอลังการที่สวนลุมพินี เมื่อกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ งานนี้เป็นการจำลองบรรยากาศแหล่งท่องเที่ยวทั่วทุกภาคของเมืองไทย รวมทั้งหมู่บ้านชุมชนท้องถิ่น ประเพณีวัฒนธรรม สินค้าโอท็อป ตลอดจนนำเมนูอาหารอร่อยๆ ของแต่ละจังหวัดมาไว้ที่นี่ ซึ่งมีประชาชนและนักท่องเที่ยวให้ความสนใจ เข้ามาเที่ยวชมกันอย่างล้นหลามค่ะ ทางรายการ Asia Morning จึงถือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศดีๆ มาฝากท่านผู้ชมค่ะ เริ่มต้นกันที่โซนนิทรรศการเลยค่ะ ภายในมีการแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ที่จัดแสดงข้อมูลการท่องเที่ยว 12 เมืองสำคัญ นิทรรศการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย 55 ปี ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ และกิจกรรมพิเศษบนเวที โดยมีมุมเก๋ๆ ให้ผู้เข้าชมได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันค่ะ
ครับ
วันนี้ทางเราก็มีทางทททนะคะ ก็มีกิจกรรมหนึ่งมาแนะนำทุกท่านนะคะ กิจกรรมวันนี้ก็คือ Stick To นะคะ แล้วก็จะมีการ body paint ลายทั้งหมดจะมีทั้งหมด 7 ลาย เป็นสื่อถึงการท่องเที่ยวประเทศไทยค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ คือถ้าเมื่อคุณโหลดแอปที่ชื่อว่าแอ Player นะคะ แล้วเอามาสแกนกับตัว Stick ตัวเนี้ยมันจะสามารถลิงก์เข้าไปยัง YouTube และสามารถที่จะ present วิดีโอการท่องเที่ยวไทยขึ้นมาได้ค่ะ เชิญชวนทุกคนเข้ามาเล่นด้วยกันนะคะ
ตอนนี้เรายังมีการแสดงด้วยนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปบริเวณหน้าบริเวณทีกันดีกว่าค่ะ
นี่คืออะไรฮะ
อันนี้จะเป็นแอปพลิเคชันค่ะ เอาไว้โหลดเพื่อสแกนรูปนะคะ จะเป็นแอปทัวร์ค่ะ พอเราติดปุ๊บโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้มาไม่ว่าจะเป็น App Store หรือว่า Google Play นะคะ พอสแกน QR Code ไปเนี่ย จะขึ้นเป็นแอปพลิเคชันค่ะ ให้เราโหลดแอปพลิเคชันมาในโทรศัพท์ แล้วมาสแกนรูปนะคะ จะขึ้นเป็นวิดีโอค่ะ แล้วก็บอกเรื่องราวว่ารูปแต่ละรูปเนี่ยจะมีความหมายยังไงนะคะค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้จำลองหมู่บ้านและวิถีการดำรงชีวิตของชาวอีสานจาก 20 จังหวัดมาไว้ที่สวนลุมพินี สะท้อนถึงวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นที่นับวันจะหาชมได้ยากยิ่งค่ะ ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ มีการจำลองการทอผ้าฝ้ายให้ได้ชมกัน แสดงขั้นตอนในการทอผ้ากว่าจะออกมาเป็นผืน ซึ่งบางท่านอาจไม่เคยเห็นมาก่อน โซนนี้ยังมีร้านจำหน่ายสินค้าพื้นเมือง ข้าวของเครื่องใช้ และเมนูอาหารเด็ดๆ อาหารพื้นบ้านของชาวอีสาน และสินค้าพื้นเมืองมากมาย มาให้ผู้เข้าชมงานได้ชิม และช็อปกันเต็มอิ่มเลยค่ะ สร้างความประทับใจให้แก่ผู้มาเยือน นอกจากนี้ยังมีการแสดงวงโปงลาง นางไห และศิลปะการรำพื้นเมืองให้ได้ชมกันอีกด้วยค่ะ
สำหรับ หมู่บ้านวิถีอีสานนะคะ เป็นหมู่บ้านที่จำลองศิลปะวัฒนธรรม แล้วก็สิ่งดีๆ ของวิถีชีวิตชาวอีสาน 20 จังหวัดนะคะ อยู่ที่นี่ที่เดียวนะคะ เรานำศิลปะวัฒนธรรมทางด้านการแสดงของภาคอีสาน โดยน้องๆจากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์100 คนนะคะ มาสาธิตการร่ายรำแล้วก็แสดงผ่านคณะนักแสดงแล้วก็เสียงดนตรีที่สนุกสนานให้ทุกคนได้ทราบว่าดนตรีของอีสานเนี่ยสนุกสนานเพียงไรนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังมีสาธิตต่างๆ เป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านหัตถกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับฮี12คลอง14ฮี12คลอง14ก็คือว่าการครองตน14ข้อทางด้านพุทธศาสนา ส่วนที่ 12 คืองานประเพณีที่เกี่ยวด้านพุทธศาสนาทั้ง 12 เดือน ฉะนั้นสาธิตที่อยู่ในหมู่บ้านนี้จะเป็นสาธิตของการที่จะนำ ของต่างๆที่ไปวัดทั้งสิ้นนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นการทอผ้าฝ้ายซึ่งจากดอกฝ้ายดอกหนึ่งมาสู่ผืนผ้าที่นี่เรานำมาให้ดูค่ะ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของหมู่บ้านอีสานก็คือว่าเนื่องจากว่าปีนี้เป็นปีวิถีไทย เราจึงอยากจะเชิญชวนทุกท่านนุ่งผ้าไทยนะคะซึ่งผ้าไทยของเรานี้เนี่ยมีหลากหลายทั้งแบบสมัยใหม่แล้วก็แบบดั้งเดิมเรานำผ้าฝ้ายและผ้าไหมดีๆจาก 20 จังหวัดมาแสดงที่นี่และก็จำหน่ายในราคาที่ไม่แพงค่ะ สุดท้ายนะคะก่อนจะออกหมู่บ้านนะคะต้องแวะทานอาหารค่ะอาหารอีสานแซ่บเวอร์ของเรานะคะเรานำมาทั้ง 20 จังหวัดค่ะคัดอร่อยอร่อยมาทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นส้มตำไส้กรอกแม้กระทั่งอาหารแปลกๆที่คนรู้จักไม่รู้จักก็คือขนมจีนประโดกนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยนำมารังสรรค์อยู่ในบ้านวิถีอีสานค่ะ
ภาคใต้ถือว่าเป็นอีกภาคหนึ่งของประเทศไทย ที่มีวัฒนธรรมประเพณีเก่าแก่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นค่ะ ภาคใต้มีลักษณะที่ตั้งสองฝั่งติดทะเล ทั้งอ่าวไทยและอันดามัน แม่น้ำส่วนใหญ่จะเป็นแม่น้ำสายสั้นๆ มีความรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยอาณาจักรศรีวิชัย เนื่องจากเป็นอดีตหัวเมืองการค้าทางฝั่งทะเล ทำให้มีการผสมผสานวัฒนธรรมจากหลายกลุ่มชนเข้าด้วยกัน ทั้งกลุ่มพ่อค้าจากอินเดีย อาหรับ จีน คนส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพทำสวน ค้าขาย ทำประมง และทำเหมืองแร่เป็นหลักค่ะ งานปีท่องเที่ยววิถีไทย 2558 ที่สวนลุมพินี โซนภาคใต้ ก็จะแยกออกเป็นซุ้มๆ เช่น ซุ้มมีดกริช กริชถือเป็นอาวุธและวัตถุมงคล บ่งบอกถึงเหตุดีร้ายในชีวิตได้ และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะในหมู่ผู้คนในประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย และ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยค่ะ ปัจจุบันยังนิยมสะสมเป็นของเก่าที่มีคุณค่าสูง
จะเป็นอย่างกี่อย่าง
เท่านะ
ค่ะ
อย่างของกิจเนี่ยเขา
7หรือ
จะนับที่ท้องเนี่ยฮะ นับที่ท้องเนี่ย หยักของกฤษเนี่ยเขาก็จะนับที่ท้องก่อนนะฮะท้องแล้วก็ก้นนะฮะ แล้วก็มาลำดับไปหมาย1 2 3 4 5 6 7 8 9ไม่ถึงว่า9ล็อก9ล็อกหรือ9คดนะฮะ9ล็อก9คดเนี่ยก็ ราชครูหรือเทวะอวตารใช้หรือ พวก เจ้าเมืองอะไรใช้นะครับสุลต่านอะไรครับ อันนี้เป็น9คดนะฮะเป็นกริชที่ชั้นสูงสุดนะฮะ
ที่มาจากจังหวัดอะไรนะ
จังหวัดยะลาครับ ครับครับ
แล้วกริดนี้ที่มาอยู่ที่จังหวัดอะไร
อ่ะ
ที่มาของกริดเลยอยู่
ต้นกำเนิด
ที่
จังหวัดต้นกำเนิด
ต้นกำหนดกริดตระกูลปันไดสารัฟนี่ก็มาที่รามันนะฮะ รามันปันไดสารัฟก็คือ ช่างหลวงของเจ้าเมืองรามัน ครับ ที่เราทำก็คือกริดในตระกูลปันไดสารัฟก็กริดรามันนะฮะครับ
ซุ้มขนมเต่า หรืออังกู มีความหมายว่า การมีอายุมั่นขวัญยืนนั่นเองค่ะ นับว่าเป็นของดีประจำจังหวัดภูเก็ต เชื้อสายจีน มีไส้ประกอบด้วย ถั่วทอง น้ำตาล นิยมนำมาเป็นเครื่องบวงสรวงในพิธีต่างๆ สีพื้นของขนมตั้งแต่โบราณมีแค่สองสี คือ สีแดงจะใช้ในงานมงคล และสีขาวจะใช้ในงานอวมงคลค่ะ
นี่ขนมอะไรครับ
อ๋อนี่เป็นขนมเต่าค่ะ หรือว่าอังกูของจังหวัดภูเก็ตนะคะ
จังหวัดอะไรนะ
ภูเก็ตค่ะ
เอาภูเก็ตนะอ๋อทำไงมีส่วนผสมของอะไรบ้าง พูดดัง
ส่วนผสมจะมีแป้งข้าวเหนียว น้ำเปล่า แล้วก็เกลือ ส่วนไส้จะเป็นถั่วเขียวลอกเปลือกค่ะ แล้วก็กะทิน้ำตาล
ๆนี่มันนึ่งเลยนะ เปิดนะ
ที่ขาดเสียไม่ได้เห็นจะเป็นซุ้มของหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ที่ยกเอาโคมไฟสีสันเมืองใต้มาไว้ให้ได้ชมกัน งานเทศกาลโคมสีสันเมืองใต้จะเน้นสีสันความสวยงาม ของการจัดแสดงประติมากรรมโคมไฟในรูปแบบต่างๆ ที่สะท้อนศิลปวัฒนธรรมของไทยในแต่ละภูมิภาค ตลอดจนวัฒนธรรมและรูปแบบความสวยงามล้ำสมัยของนานาชาติ รวมถึงการจัดแสดงรูปแบบประติมากรรมร่วมสมัยที่นำแนวคิดสร้างสรรค์และจินตนาการมาประกอบการจัดแสดงอีกด้วยค่ะ เดินต่อไปอีกหน่อยก็จะได้เจอกับซุ้มของชาชัก ทำเอาหลายๆคนก็ต้องต่อคิวรอยาวเหยียดเลยค่ะ ชาชักถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของภาคใต้ ชาชักเป็นชานมแบบร้อนหรือเย็นก็ได้ค่ะ แล้วแต่คนชอบ พบได้ทั่วไปในมาเลเซีย สิงคโปร์ และภาคใต้ของไทย คำว่าชาชักมาจากวิธีการชงที่มีการเทเครื่องดื่มกลับไปกลับมา จึงทำให้ชามีรสชาติที่ละมุน แตกต่างจากชาที่อื่นๆ และฟองนมที่เกิดขึ้นจากการเทชา ก็ทำให้รสชาติของชาชัก มีเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ขอบอกเลยค่ะว่าใครที่ยังไม่เคยลองชาชัก ต้องหาเวลาไปลองให้ได้นะจ๊ะ เล่ามาแล้วแบบนี้ก็ลองหาเวลาไปเที่ยวภาคใต้ รับรองเลยว่าภาคใต้มีอะไรมากกว่าที่คุณคิดอีกเยอะเลยค่ะ
ครับสำหรับหมู่บ้านภาคใต้นะครับ ก็เรานำศิลปะวัฒนธรรมนะครับ วิถีชีวิตอาหารการกินการแสดงของภาคใต้มาทั้งหมดยกตัวอย่างนะครับ อย่างเรือชักพระทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ ก็เป็น ช่วงเทศกาลออกพรรษานะครับ แล้วก็จะมีมหกรรมโคมไฟนะครับ สีสันเมืองใต้ เพราะเมืองใต้เนี่ยมี ศาลเจ้าเนี่ยนะครับ มีคนจีนก็ค่อนข้างเยอะ มหกรรมโคมไฟก็ถือเป็นสีสันเมืองใต้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการแสดงศิลปวัฒนธรรมนะครับ แน่นอนในเรื่องของโนรานะครับ ในเรื่องของหนังลุงเนี่ยนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็รวมทั้งดนตรีลูกทุ่งของภาคใต้ด้วยนะครับสำหรับในเรื่องของอาหารการกินนะครับ แน่นอนนะครับ แกงเหลือง แกงไตปลานะครับ หรือน้ำพริกกุ้งเสียบนะครับ ขนมจีนนะครับ หมูย่างของเมืองตรังนะครับ ลูกชกจากพังงานะครับ อันนี้ก็เป็นอาหาร ที่ขึ้นชื่อนะครับ โดยเฉพาะซาลาเปาของทับหลีนะครับ อันนี้นะครับหนาแน่นมากผู้คนให้ความสนใจค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ การท่องเที่ยวเชิงศาสนา เรามีศาลาผ้าพระบทนะครับ ผ้าพระบทก็จะให้นักท่องเที่ยวประชาชนไปเขียนคำอธิษฐาน แล้วเราก็จะเอาไปใช้ในประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ครับ
สถานกงสุลใหญ่นครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครซิดนีย์ จัดโครงการประจำปี นำนักศึกษาอาสาสมัครกลุ่ม Australian Thai Youth Ambassador Program ประกอบด้วยนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงในนครซิดนีย์เข้ามาดำเนินกิจกรรมจิตอาสา ด้านการสอนภาษาอังกฤษในประเทศไทย ช่วงปิดภาคการศึกษาของออสเตรเลีย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างโอกาสด้านการเรียนรู้ภาษาอังกฤษให้กับเยาวชนไทย ทางออสเตรเลียได้ดำเนินกิจกรรมนี้มาแล้ว 2 ครั้ง เมื่อปี 2556 และปี 2557 ที่จังหวัดขอนแก่น เพื่อให้นักศึกษาของออสเตรเลียได้เข้ามาเรียนรู้และซึมซับวัฒนธรรมความเป็นไทย ผ่านการใช้ชีวิตในพื้นที่ชนบทของประเทศไทย ซึ่งประสบความสำเร็จด้วยดี เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้มีความแน่นแฟ้น กิจกรรมในปีนี้เป็นครั้งที่ 3 ประจำปี 2558 ประเทศออสเตรเลียได้ส่งนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยชื่อดังจำนวน 38 คน เดินทางร่วมกิจกรรมจิตอาสาด้านการสอนภาษาอังกฤษให้กับเยาวชนไทยที่จังหวัดอุบลราชธานี ระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 6 กุมภาพันธ์ และเดินทางเข้ามาศึกษาเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมไทยด้านต่างๆ ที่กรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ 7 ถึง 13 มกราคม ซึ่งเมืองหลวงของไทยนั้นมีศิลปะโบราณสถาน เรื่องราวความเป็นมาของประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากมาย หนึ่งสถานที่ที่บอกเล่าการใช้ชีวิตของชาวบางกอกในอดีตได้เป็นอย่างดี และยังอนุรักษ์งานอาชีพไว้ให้คงอยู่ ได้นำคณะนักศึกษาเข้าชมพิพิธบางลำพู รวบรวมศิลปะวัฒนธรรมของคนบางลำพูที่โดดเด่น อยู่คู่กับกรุงรัตนโกสินทร์มาไว้ที่นี่อย่างครบถ้วน เริ่มจากการแต่งกายแบบไทย โดยสอนวิธีการนุ่งโจงกระเบนแก่คณะนักศึกษา ก่อนพาชมความเป็นมาของการทำเหรียญกระสาบของไทยในอดีต ชมการปักทอเครื่องนุ่งห่มที่มีลายวิจิตรการตา ขั้นตอนการเจียระไนพลอย การทำทอง เครื่องเงิน เครื่องถม ชมความสวยงามในยามราตรีกับต้นลำพู ที่จำลองแสงหิ่งห้อยกระพริบเป็นระยะเสมือนจริงอย่างสวยงาม ภายในพิพิธบางลำพู ที่จำลองเรื่องราวของชาวบางลำพูไว้นั้น มีทั้งร้านกาแฟโบราณ โรงหนังที่ปัจจุบันไม่มีให้ชมในบรรยากาศแบบนี้อีกแล้ว รวมไปถึงร้านค้า ข้าวของเครื่องใช้หลายอย่างที่ใครๆต้องมาจับจ่ายซื้อหากันที่นี่ เป็นวิถีความเป็นไทยที่แสดงถึงพัฒนาการจากอดีตสู่ปัจจุบัน ในส่วนของชั้นที่ 2 นั้นนำชมเรื่องราวของพระมหากษัตริย์ไทยแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ จากนั้นเป็นกิจกรรมสอนศิลปะรำไทย โดยครูนาฏศิลป์จากกรมศิลปากรเข้ามาช่วยสอน เพื่อให้คณะนักศึกษาออสเตรเลีย ได้เรียนรู้การรำไทยอย่างถูกต้อง สวยงามในแต่ละท่วงท่า สร้างความสนุกสนานกับนักศึกษาเป็นอย่างยิ่ง เรียนรู้การรำไทยด้วยความตั้งใจ แบ่งกลุ่มเรียนออกเป็น2กลุ่ม เมื่อฝึกฝนท่ารำแต่ละท่ากันแล้ว มีการทดสอบการรำไทยด้วย ซึ่งครูจะคอยสอนและแนะนำจนแต่ละคนสามารถฟ้อนรำได้อย่างถูกวิธี
Hi, my name is Natalia. I'm from Australia. We all are from Sydney and we're on ATIAP 2015 here, so which is Australian Thai Ambassador Program for the youth. So we were teaching kids here, and one of our special occasions was to visit this place and learn how to dance Thai dance, and it's quite amazing. I never thought it would be that hard and that exciting. So I'm really, really glad I was part of this group too, and I didn't miss out on coming here and learning how to dance because this is quite amazing. It's something special, and if any of my friends would ever come to Thailand, I would definitely recommend to visit this place and try Thai dancing for themselves because it's a very positive, friendly, and beautiful dance.
Everyone, I'm Charlene, and I'm from Taiwan, but I'm studying in Australia at the moment. And the reason I come to Thailand is because I'm doing volunteer work here. I teach English in Ubon, and this is the first day I come to Bangkok, and I just learned Thai dancing. It's really, really interesting, and I have never learned Thai dancing before, and today I just learned a lot Thai culture, dancing, historical stories, and it's really, really interesting.
ความประทับใจของคณะนักศึกษา ที่ได้มาสัมผัสวิถีความเป็นไทยในครั้งนี้ ทั้งการเป็นผู้ให้และการได้เรียนรู้วัฒนธรรมอันงดงามของประเทศไทย จะช่วยเผยแพร่ภาพลักษณ์ของเมืองไทย ที่นักศึกษาทุกคนจะได้นำประสบการณ์ที่ได้รับ กลับไปประชาสัมพันธ์อย่างประเทศของตน และเกิดความต้องการเดินทางมายังประเทศไทยอีกในอนาคตสำหรับโครงการนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มีนโยบายที่จะจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี ไม่เพียงแต่จะช่วยเผยแพร่ความงดงามของเมืองไทยเท่านั้น แต่ยังช่วยกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้แน่นแฟ้นมากขึ้นอีกด้วย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคใต้ต้อนรับเทศกาลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นำเสนอ 3 จังหวัดที่ได้คัดสรรให้เป็นเมืองต้องห้ามพลาด ชุมพร นครศรีธรรมราช และตรัง จัดกิจกรรมหลากหลายความสุข รับปีท่องเที่ยววิถีไทยในรูปแบบต่างๆ ของ 3 จังหวัดที่มีเอกลักษณ์ โดยมีผู้บริหารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมให้รายละเอียดของการจัดกิจกรรม นายชาญชัยดวงจิต ผู้อำนวยการภูมิภาคภาคใต้ นางนภัสสรค้าขาย ผู้อำนวยการสำนักงานนครศรีธรรมราช นายอภิชัยอรัญยิก ผู้อำนวยการสำนักงานชุมพร และคุณวิริยาแก่นแก้ว รองผู้อำนวยการสำนักงานตรัง โครงการเมืองต้องห้ามพลาดที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคัดสรร 12 จังหวัด ให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแก่นักท่องเที่ยว ได้เดินทางกระจายตัวไปสู่จังหวัดรองมากยิ่งขึ้น แต่ละแห่งล้วนมีศักยภาพด้านการท่องเที่ยว ทั้งธรรมชาติ วิถีชีวิต และศิลปวัฒนธรรม มีความพร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้สำหรับภาคใต้มี 3 จังหวัดที่ได้รับคัดเลือกคือชุมพร นครศรีธรรมราช และตรัง ช่วยสร้างกระแสการรับรู้ หลงรักประเทศไทย ส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี มีนักท่องเที่ยวเดินทางสู่พื้นที่ไม่น้อยกว่า 136 ล้านคนครั้ง ช่วงเดือนแห่งความรักและเทศกาลตรุษจีน 3 จังหวัดจึงจัดกิจกรรมรองรับนักท่องเที่ยว จังหวัดตรังเตรียมจัดงานพิธีวิวาห์ใต้สมุทรซึ่งจัดกันอย่างต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 19 เพื่อฉลองเทศกาลแห่งความรัก ท่ามกลางหาดทรายชายทะเล และเกาะที่สวยงามของทะเลตรัง ภายใต้แนวคิด Romantic Destination ไฮไลท์ของงานคือคู่บ่าวสาวต้องดำน้ำลงไปจดทะเบียนกันใต้ท้องทะเล ณ เกาะกระดานอำเภอกันตรัง ในปีนี้มีคู่บ่าวสาวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ตอบรับร่วมงานแล้วไม่ต่ำกว่า 50 คู่ และอีกงานกับเทศกาลตรุษจีนนครตรัง และมหกรรมอาหารตรังดังทั่วโลก จัดขึ้นในวันที่ 17-21 กุมภาพันธ์ มีกิจกรรมความสนุกมากมาย การทำเมนูเด็ดเต้าหวยนึ่งบ๊วย โดยพ่อครัวกิติมศักดิ์นายกเทศมนตรีตรัง พร้อมทีมรายการครัวแล้วแต่คริสการแสดงวัฒนธรรมท้องถิ่นใต้ และการแสดงจากสาธารณรัฐประชาชนจีน มีศิลปินดารามามอบความบันเทิงทุกวันตลอดการจัดงาน จังหวัดชุมพรนั้นหน่วยงานทุกภาคส่วนร่วมกันจัดงาน เปิดโลกทะเลชุมพรครั้งที่ 25 ประจำปี 2558 ระหว่างวันที่ 24 มีนาคม กิจกรรมภายในงานเน้นสีสันของโลกทะเล การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ กิจกรรมถ่ายภาพสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดชุมพร โดดเด่นด้วยชายหาดสวยยาวกว่า 200 กิโลเมตร และยังมีอีกหลายหาดที่สวยงาม สงบ เหมาะแก่การพักผ่อนอย่างยิ่ง ยังมีเทศกาลว่าวนานาชาติ เทศกาลอาหารทะเลสด การแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้าน และการแข่งขันอีกมากมาย สร้างสีสันความสนุกสนาน จังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมกันจัดงานวิวาห์ในม่านเมฆ 3 อรรถรส บนเส้นทางสายโรแมนติก at เมืองนคร จัดขึ้นระหว่างวันที่ 13-15 กุมภาพันธ์ มีการจดทะเบียนสมรสท่ามกลางสายหมอกและม่านเมฆ บนยอดเขาหม่นที่มีความสูงระดับ 1,307 เมตร จากระดับน้ำทะเล และเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่สักการะพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ณวัดธาตุน้อยเป็นต้น วันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ยังมีกิจกรรม Apple Moon Party ที่อ่าวขนอมเป็นอีกงานที่รองรับแก่คู่รัก
สำหรับภาคใต้เนี่ยเรามี 3 จังหวัดนะครับสำหรับเป็นเมืองต้องห้ามพลาดอยู่ใน 12 จังหวัดต้องห้ามพลาดนะครับเราก็มีของนครศรีนะครับมีตรังแล้วก็มีที่ชุมพรนะครับเราก็หยิบ ของเด่นๆของแต่ละจังหวัดมานำเสนอนะครับยกตัวอย่างของตรังเนี่ยนะครับทุกท่านก็คงทราบว่าหมูย่างตรังนะครับขึ้นชื่อนะครับเรื่องอาหารเช้าของตรังขึ้นชื่อนะครับนครศรีธรรมราชนะครับทุกท่านก็คงทราบว่า วัดพระมหาธาตุนะครับเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของภาคใต้นะครับเราก็ใช้สโลแกนของนครศรีว่า นครสองธรรมนะครับก็คือธรรมะกับธรรมชาตินะครับสำหรับจังหวัดชุมพรนะครับเป็นจังหวัดอาจจะน้องใหม่นิดนึงนักท่องเที่ยวหลายท่านอาจจะยังไม่ได้ไปสำรวจนะครับแต่จังหวัดชุมพรเนี่ยนอกจาก หาดทรายยาวกว่า200 กิโลเมตรนะครับตั้งแต่ประจวบยันสุราษฎร์เนี่ยนะครับเลียบหาดเนี่ยเขามีอะไรที่สวยงามมากโดยเฉพาะถนนเลียบชายฝั่งทะเลตะวันตกนะครับเป็นถนนที่สวยงามมากโดยเฉพาะตรงบริเวณที่เขามีสันทรายนะครับแซนดูนเนี่ยนะครับตรงที่เขาเรียกว่าบางเบิดเนี่ยถนนสวยงามมากนะครับเหมาะสำหรับกิจกรรมจักรยานจริงๆนะครับ
กิจกรรมความน่าสนใจกับเมืองต้องห้ามพลาดใน 3 จังหวัด ยังมีต้อนรับนักท่องเที่ยวให้เดินทางไปสัมผัส อย่างงานประเพณีมาฆบูชาแห่ผ้าขึ้นธาตุประจำปี 2558 ในวันที่ 1-4 มีนาคม ณ สวนศรีธรรมาสกราช และวัดพระมหาธาตุวรวิหารนครศรีธรรมราช งานยิ่งใหญ่แห่งปี และสถานที่ท่องเที่ยวความเป็นวิถีไทยในแดนใต้ สอบถามข้อมูลการท่องเที่ยวได้ที่ 1672 เบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทย
ต่างตระการตาครับก็มี ต้องขอความขอบคุณ
เอา กันค่ะ
ตื้นตันใจนะครับพอเห็นแล้ว นะครับพ่อแม่พี่น้อง พอได้ยินเสียง